ครบ12ม้า รายชื่อผู้ขี่ม้า ม้าหมายเลข1หนุ่ม
แล้วที่ออกจากซองครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำหนุ่มแสนคมเป็นตัวที่สอง ผมรันตตาที่สาม คุณเลืองฤทธิ์ที่สี่ชัยมังกรที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ขวัญชีวาเป็นตัวนำโอมรันตตาเป็นตัวที่สอง หนุ่มแสนคมที่สามชัยมังกรที่สี่ คุณเลืองฤทธิ์ที่ห้าที่ป้ายแปดขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ โอมรันตตาเป็นตัวที่สองชัยมังกรที่สาม คุณเลืองฤทธิ์ที่สี่คุณครูใหญ่ที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมังกร ถัดไปเป็นคุณครูใหญ่ ที่ไปออกจากทางส่ง ขวัญชีวาเป็นตัวนำชัยมังกรยังเป็นตัวที่สอง คุณครูใหญ่เริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมังกร ขณะนี้ ทิศสยามเป็นตัวนำแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำ หนุ่มแสนคมเป็นตัวที่สอง ผมรันตตาที่สาม คุณเลืองฤทธิ์ที่สี่ชัยมังกรที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า ขวัญชีวาเป็นตัวนำโอมรันตตาเป็นตัวที่สอง หนุ่มแสนคมที่สามชัยมังกรที่สี่ คุณเลืองฤทธิ์ที่ป้ายแปดขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ โอมรันตตาเป็นตัวที่สองชัยมังกรที่สาม คุณเลืองฤทธิ์ที่สี่คุณครูใหญ่ที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด ขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมังกร ถัดไปเป็นคุณครูใหญ่ ที่ไปออกจากทางส่ง ขวัญชีวาเป็นตัวนำชัยมังกรยังเป็นตัวที่สอง คุณครูใหญ่เริ่มแล้วขึ้นมา ขณะนี้ขวัญชีวาเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยชัยมังกร ขณะนี้ ทิศยามเป็นตัวนำแล้ว